สวัสดีครับวันนี้หาหอยด้วยครับเด้อ วันนี้มาไต่หอยแล้วหน่อยโอ้เยอะเยอะ โอ้โห
มาไวแค่
ปูปูปูครับปู
กูไม่ได้กระแส
ได้อยู่หอยครับ
พี่มาอย่างไวเลย
แต่ว่ารถรถเยอะมากนะอันตราย
พี่อ่อนเอามาพี่เอามาพี่เอาลำโพงมา เร็ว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 
อ๋อ
เอาหยังเอาหยังกันแม่ เอาลำโพงมา เออเอาถือมันก็ถือ
โอ้ผม นี่มาหาหอยนะวันนี้
ฮะแล้วเขาถือ
อยากกินหอยก็เลยต้องมา อืม วันนี้มาหาหอยนะริมคลอง เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ในเด้อไปหันมือหน่อยนะ
เพียเพียเพียมาเอาให้แน่เนี่ย
นัดนัด
ล่วงล่วงมึงดิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งส่องมันดิมันจะล่วง
เออ มันถือไฟมันแหลก
เอาเอาเอาลงลงลง
เร็วๆมันเลียนลงแล้วนะ กระปูน่ะนะ
นี่นี่ โอ้ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
นี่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  นั่นแหละพอได้ก้อยพอได้ก้อย
ส่อยส่องมันน้ำหอย
อืมหอย เออหอยถือไฟก็ลง
หอยก็ลง
ลงไว้เลย
ลงมันปล่อยแล้วมันวืบลง
เอา นี่นี่หอยหอย <laughs> เขากลับยังวะเขาไปหาฟังนู่นยังวะ เอาพอแล้ววะเนี่ยมันไปสุดยัง ฮะ มันยังไม่สุดเลย
วะ เดี๋ยวมันโค้งเหรอนะ
มาหอยด้วยพี่น้อง วันนี้มีก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่ มาไต่ริมข้างทางเลยครับผม
กินที่อยากกินอ่ะ มันนั้นยังถามอยู่แต่มันกลับบ้าน
ข้างทาง
เจ้าทั่วเขาไปคุดทั่ว
พอได้อยู่ครับผมคนหลายโอ้โหคนมาเป็น ยี่สิบสามสิบคนนะปูเป็นตัวเบลเลอร์เลย เสียดายลงไม่ได้นะ นี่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  ไหลปะ
เขาก็เห็นแล้วล่ะเขาลงไปนะเจ้าอย่าเพิ่งไปส่องวนมันมันสิอันนี้ไฟมัน
ตึกแล้ว พอได้ก้อยอยู่เด้มื้อนี้เนี่ยพอมาหาพอได้กินเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปมื้ออื่นบ่ได้ไปเที่ยวทะเลนะพอได้หาพอได้กินซื้อ แต่ถ้าไปเที่ยวทะเลต้องหาหลายๆ <laughs> เอาไปกินทะเล
อีหยังอยู่ตีนมัน
เนี่ย บ่แม่นดอก
มาไหม เจ้าเดี๋ยว
เฮ้ยเราไปเจอตรงไหนเมื่อกี้วะ
บ่คือจังเปลือก
เราเจออยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย
เจออะไร
เจอนั่นแหละ
นู่นอยู่ต้นไม้นู่น
อู้ป่าไหมนี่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 อู้ป่าไหม
ว่าถ้ามีป่าจะลง
นี่นี่นี่ละละ หนึ่งสอง
เออไปไป
หนึ่งสอง
นี่ มี
ไปไป
พอมันสิไต่หนีก่อนเพื่อมันลงหอดนะเอาไฟออก
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะเป็นคนส่องหาดู
มันส่องเห็นแล้วมันก็ลง
เดี๋ยวจะสำรวจดูก่อน นี่ไง โอ้โหสี่
อุ้ยไอ้ไอ้อย่าเพิ่งส่องไอ้อย่าเพิ่ง
โอ้ยเฮ้ยมาซองแล้วมาซองแล้ว มาซองมาซองมาซอง เอาแม่ล้มแม่ยายกี่เนี่ย โอ้ยเยอะเยอะคุณเนาะเต็มเลยคุณเนาะ เต็มเลยคุณเนาะ
พัดเอาไฟเอาไฟให้เขา
เอาเอาไฟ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 
โอ้กูจะลงทาง
เบาเบาเบาเด้อเบาเด้อมันไหลเด้อไหลลิ มันไหลลิไหลลิ
เอาอ่ะถือถือ
โอ้พี่น้องหอยเชอรี่เป็นเป็นดงเลยพี่น้องเอ้ยเบาเบาเบาเกี่ยวเบา
อย่างโง่เลย
เบาเด้อเบาเด้อเบาเด้อแม่งวะเป็นสิบยี่สิบหุ่นแม่กล่องอันเนี้ยเลยแม่โอ้ยเนี่ยกูจะลงได้วะ เฮียเฮียเฮีย เฮียขวามือขวามือตัวเงี้ย เบาเบา โหเต็มเลยพี่น้องเลย หอยเต็มเลยครับ สิบยี่สิบตัวกองอันเนี้ยเลยวะ โอ้ เก็บดีเก็บดีเก็บดีโอ้เสียดายไม่ได้ลงวะคุณน่ะเดี๋ยวเพิ่งเก็บให้มันหมดก่อนแม่คุณน่ะ ข้างล่างคุณแม่คุณน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นอยู่ข้างล่างอ่ะลึกๆอ่ะเต็มเลยคุณน่ะนั่นละเขาลงไปกี่พิก คุณน่ะคุณน่ะเต็มเลยคุณน่ะ
นี่
โอ้กูพากดีใช่ปะ <laughs> ก็อยากลงด้วยวะ โหสิบยี่สิบเลยอ่ะ เอาเอาคุณน่ะคุณน่ะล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 ะ
ยังบ่เบิดได้หลายโพดมองเมื่อกี้
ละละมองบกบกบกนี่นี่ซ้ายซ้ายขวาขวาค่ะค่ะ
เนี่ยโน่ยทำไรนี่
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหเยอะมากเลยครับผม เต็มถุงเลยทีเดียวนี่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 ตัวนี้ ยังไม่หมดเลยน่ะนั่นนั่นน่ะ นั่นน่ะไอ้บอลน่ะเออยังไม่หมดเลยโอ้กูเสียดายเดียววะ
ห่วงกันนั่น เขาเอาไฟ
โอ้กูอยากลงเดียว
เขาจัง
โอ้มิ่งไหลยิบหายเลยตรงนี้ไหมคุณน่ะคุณน่ะลึกๆคุณน่ะยังมีด้วยน่ะเออนั่นน่ะ
เอองัด
มันยังไม่หมดเลยล่ะ
เอองัด
มันกล่องอันเนี้ยเต็มเลยเมื่อกี้ถามกระเตะบึง
คือซื่อ
<laughs> โอ้เสียดายเว้ยไม่ได้ลงกับเขาเว้ย โอ้ย แมงว่ะ หลายเลยพี่น้อง
เรียกไหม
ได้อยู่ได้อยู่ ได้หลายเลย มองเดี๋ยวกล่องอันเนี้ยมาเอาเดี๋ยวยังล่ะ บึงดูหอบใส่เสือเต็มเลยคุณนะ วันนี้วันนี้
ไม่ฟองฟ้า
วันนี้ลงไม่ได้วันนี้ลงไม่ได้ครับโอ้เสียดายมากวันนี้ลง อันนี้ภาคอย่างเดียวนะครับภาคอย่างเดียว โอ้ยหายหายหนีหนีไปแล้ว
มันห่วงหอย
โอ้ครับผม เอาใส่ใส่เสือไปเลยใส่เสือไปเลย
ไม่ได้ว่าห่วงเอา
เออเออ
บ้า พี่เกดแล้วบอกใส่เชื่อไหม
โอ้ครับผมเยอะมากเลยครับ เอ่อ
หัวที่ไหลมันหลวก
เยอะเยอะเยอะมากเลย พื้นลีเดอร์
เอาปะมึงดีดีเด้อได้ปะเนี่ย
โอ้เสียดายเลยวะโอ้ลงบ่ได้ไหม
ไม่ต้องพูด
เนี่ยตัวนี้มีเปล่า ริมริมนะ
เก็บเนี่ยอย่าเก็บ
โอ้กูอยากลงดิวะ ว่ากล้าไหมย่าน
เจ้าลงนะ
ย่านมันเปื่อย
มันหายเบิด
อเมนบ่ โอ้หายเบิดเลย
โดดลงมาเดียวเลยล่ะ ตูบ ลงมา
คนน่ะเห็นบ่มันมีมันมีหลายท่านั้นแหละลึกๆแหละเพราะว่าแอ่งมันน่ะมันต้องอยู่ตรงนี้แล้ว
ห้องซอยนะคือสิไหล
เด้เด้เด้เอ้ยบ่แม่นนี่ว่ะ
มันมีหน้า
คุณอ่ะไปตัวน้อยๆว่ะบ่เป็นหยังน้อยเอาไปก้อย
ถามคนเยอะ
ได้ได้เบิด
กูลงบ่ได้เฮียรอยสักกูยังบ่หายเมื่อนั้นกูลงมาแผลรอยสักกูเปื่อยหมดเลย
มันมันอยู่มันอยู่
ถ้าถ้ากูลงได้แล้วกูลงเลยไอ้ออฟ กูลงมานั่นแผลกูเปื่อยเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำแบบ น้ำฉีดยาคาคาฉีดเข่าฉีดอย่างมันอันตราย เป็นเป็นยาฆ่ายาฉีดเข่าฉีดอย่างนะแม่ บักคุย โอ้ครับผมกำลังขึ้นมาครับผมกำลังเปลี่ยนที่นะครับ
แม่นบ่หานับ
ดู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 โอ้โหเต็มถุงเลยอะ โอ้บุมาแล้ว
แม่นบ่ เทียบเรา
มาดูนะมาดูดูดู ที่เดียวครับผมสองคนที่เดียวสองคน มามานี่มานี่มานี่
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกโอ้ย
อันนี้อันนี้ เออ โอ้ครับผมต้องช่วยกันครับผมสามัคคีคือพลัง ดูครับผมโอ้โหเยอะมาก โอ้ ไปกลับบ้านพอแล้ว
โว้ย
โอ้ยน้องเอ้ย
ได้หลายแล้ว
ไปไป
ไปไป
ยังทันได้เต็มถุง
ลำโพงก็ได้ไปเนี่ย
เดี๋ยวเอาได้มาเก็บ
ลำโพงก็ได้อย่างก็ได้
ได้ปะอ้วน
มีบ่มีบ่มีบ่
เฮ็ดเป็น
น้อยเดียวฉันว่าโอ้
บึกว่าได้หน่วยเดียวย่างนี่เนาะเห็นลายหน่วย
มาเยอะครับผม เพียเพียฝั่งนี้มีอยู่บ่วะ รถกันไล่หลายนะพี่น้องเอ้ย วิ่ง อันตรายขนาด รถกันไล่หลาย เฮ้ยแม่นบอกว่านะอ่ะ โอ้มองนี่ไม่ค่อยมีคนมาหาเลยเนาะไม่ค่อยได้ ใส่เขาเบิ้งน้ำแน่วะเนี่ย หาหาเองหาเองกัน โอ้รถเปิดไฟสูงเลยเนาะ โอ้ รถเขาขี่ได้อยู่เลย โอ้ ขับรถเปิดไฟสูงไหมเพิ่งดู เย็นนี้มีก้อยนะครับก้อย
เอื้อนไปเอ็นโอป่ะนี่เอื้อน
ไปดิ ไม่เป็นอย่างดอกนอนตีหนึ่งสองเลยอยู่ นี่ไงนี่ไงลงไปดูนะ
อันนี้ไงนี่ไงมันก็จะถึงที่ตรงนั้นแล้วนะ
ที่ไหน
ตรงนั้นแหละ
มาเด้อมาเด้อหอยหอยหอยอยากตามมาตามมา โอ้ย
ไหลลงแนวห้าแดงดาง
ไม่มีหรอก หาหอยหาหอยครับ มันมีกบอยู่ป่าวะ
ปากกา
โอ้โหลำโพงฟรี ลำโพงข้างทาง
เทสเทสลงอะไรเงี้ย
ไปอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องหาเรากันในในย่าน
เฮ้ยอีหยังลอยลอยลอย
อยู่อยู่ไหนวะ
เออว่าเขาเป็นเม่นอยู่นี่วะ
หำ
เฮ้ย
เนาะ
อยู่ตรงไหนวะ
หลอดจักสามเทื่อ
เอามันเกี่ยวอยู่ป่ะ
จักแล้วเนาะ
ไอ้แจ๊นอยากจะของเขมรก็เลยบอกมันว่าหลอดขา
เขาเป็นเม่นอยู่ไง
มันเป็นเมน
เป็นแม่งกับพอดีแล้ว
หลอดสามเทื่อ
ก็เธอเดียวมันก็เชื่อมแล้วอีหละ
แหว สเตียวถือ ไปจับกิโลแล้วแบบกลับมาหากับมันรอด
จ้า
คือคือใด
แม่นอยู่ป่าวะเนี่ยแม่นไม่
มันบ่หาเฮาต้องเฮาเป็นเมนคือกัน
มอไซค์ใหม่แล้วโอ้มาคนมาเยอะมากเลย เราเจออยู่ตรงไหนตรงนี้นี่วะเออเออ
ตรงนี้แหละ ไปไม่ต้องเอาหรอกตรงนี้น่ะ
ตรงนี้ไม่เอาหรอกวะ
ตรงนี้มัน
ไม่เอาหรอกทำไมสอง
บอซองมึงซื้อนี่มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะ นี่นี่ไหนวะ อันนั้นแหละ
สเน็ก
มาเด้อ เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ
แถวหมอยแต่ยืนมันเหรอ
เธอนู่นไม่ใช่เหรอ มาเด้อมาเด้อหาหอยหาหอยครับ นี่นี่ตรงนี้แหละเออแมนแมน ไปไหนล่ะ
โหไปแล้วแหละ
มาหาของบ่สิจ๊ะ
อยากใจดิ
ไปแล้ว เออน้ำหาย
ปะปะมันน่ากลัว
ไปเบิ่งฟังนู่นป่ะเฮา
ไปอยู่บ่
ไปดิคนนู้นน่ะสิหลาย
ใช้รถไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถึงถึงถึงทีกันเออเอาไว้หมองท้ายกระบะกันตัว
แจกก็จะของ
เออหายก็หายรถของฟรี เฮ้ยเฉียดตะปาดขึ้นหลายท่าปะ
กลับแล้ว
แส
หากันบ่มา
ไปละเพราะนี่ ไปตาย่านด้วย
ปะปะ
ไปกลับบ้าน พอแล้ววะพอได้ก้อย พอได้ก้อยแล้วนี่ โอ้ป่าเมีย ใช่แหเนาะที่ดี
โอ้ยผมฟังพูดมาปะ
พอได้อยู่ดีละหอยไหม มันจะขึ้นมาอีกยังวะ แม่งกลับแล้วบอกฟังหน่อยนะ แม่งเขาโอ้โหดูครับพอได้อยู่นะสองถุง สองโล <laughs> เพิ่งมาเมื่อกี้ได้สองโล โอ้ เฮ้ยละละ ไปฟังนี่นะ
มันได้ของกินกันเองเลย
เอามอไซค์
เอาใส่ใส่กินออกไปสองคันออกจากนี้
โอ้ยผ่าล่างรถไปเนี่ย
เขาเอารถยนต์มาด้วยมันนะ
โอ้ใครมาไปเลยวะ ตามพี่ มาเยอะครับผมมีเขามาหากันเยอะอยู่ สิบยี่สิบคนนะเขามาหาปูปูเท่าเท่าเท่าแขนเนี่ย นี่ไง ที่ไหนวะ นี่นี่แหละ เก็บได้ปะ โอ้ยมันก็คล้ายเร็วอีหลีเนาะห้าเด็กดัก
แม่นี่กูบ่น่ะนะ
ใช่
นั่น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 เบิ่งมือนี่นี่
ใช่อ๋อนี่
มองตาตายค่ะ
อ๋อ เบิ้งพี่น้อง หอยเชอรี่แต่ตัวน้อยอยู่
นี่คนแม่ตักคนแห้งมากเลยมันจะขึ้นอีกเหรอ เกิด แห้งเรื่องแห้งจะขึ้น
เขาไปยืมอันตักเขา
โอ้มีเนื้อตักว่ะ
นี่แนวตากตากกันเลย
ไปยืมอันตัก เขาไปยืนหน้ามันขึ้นเหมือนกันนะเนาะ
เขาอยู่จะหม่องเก่าเว้ย
นั่นเดี๋ยวหาหน่วยนะ
ใช่
นี่นะส่องมึงดู
ใช่
คนเดียว
โอ้ลงไปได้ไหม
มันเลิกอยู่บ่
เสียดายอยู่เลยนะ ลึกเหลียว นี่แม่มาดิ
บ่แม่น อีปูบ่
บ่แม่
ครับน้ำขึ้น
เอาพี่แน่พี่แน่พอดีลงได้อะ เอาพี่พี่ นี่เด้อ นั่น เห็นปะ เอาใส่ไปแน่ ยังไงเลยนะ
น้ำเป็น
นั่นแหละ ตอนนี้กำลังลงไปนะครับ เราลงไปเอาหอยเชอรี่นะครับผม อ่าอันตรายยิ่งนักน้ำลึก มับโอ้โหเฮ้ย
โกบ่
เครียด ตัวเบลเลอร์เลย เอาเอาเอา เอาแค่นี้ก่อนครับผม